สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Minecraft ซีซั่นที่สี่นะฮะ
ที่หัวมึง
อี พี ที่แปดถ้าจำไม่ผิดนะฮะ วงเล็บจำไม่ผิด ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงก่อร่างสร้างบ้านนะฮะ บ้านยังเน่าอยู่เลยทุกคนดูนั่นสิ โอ้โหวิน พี่นึกว่าเออซอมบี้เกือบยิงแล้ว
ไอ้พี่ก็ดูที่ชื่อเอาดิพี่
มองไกลๆไม่เห็นชื่อนะ render พี่ปรับไกล เน้นยิงไกล
โอ้
ต้องบอกอย่างนี้ เน้นยิงไกล พี่พี่ไม่หา เอ้ย พี่ไม่กล้าเข้าใกล้เลย พี่กาก กากประชิดก็งี้แหละครับ
เออ เจ๊แต่ เอ พี เอส ผมมันอยู่ร้อยห้าสิบไปโคตรน้อยเลย
เฮ้ยร้อยห้าสิบนี่เยอะกว่าคนทั่วไปอีกนะแบบ นะ อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกเนี่ย ที่ใช้คอมนะ โดยประมาณ
เออ
เอาง่ายๆยกตัวอย่าง อืม ประเทศทางขวาของเรา อ่ะ
อืม
เขาซื้อคอม คอมดีๆของเขาคือคอมงบประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย เลย
อ๋อ
เออ นั่นแหละ คอมแบบ
ไอ้
สเปคตึง อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ไอ้ แต่ผมซื้อต่อมาจากพี่พันห้าเลย
อันนั้นพี่ให้เฉยๆ ต้องบอกว่าพี่ไว้ใจขนส่งเยอะเกินไปเลย
ไอ้แล้วคนส่งก็ทำการ์ดจอผมเป็นพริก
แม่งบิ่นเนี่ยสภาพ ขอ ขอไม่เอ่ยชื่อขนส่งครับ ไม่อยากโดนฟ้อง
อืมไอ้แต่ผมอยากใส่เดียวกับขนส่งมากเลย
โกรธเลยดิ เข้าใจได้ เป็นพี่พี่ก็โกรธได้โดนอย่างเงี้ยนะ
ไอ้
เฮ้ยวินพี่อยากได้อันนี้ว่ะ
ผม
ทองแดงนะ จะไม่มีคราบกระสุนแล้ว
เออพี่
อย่า
ไอ้รอบผมเอาออกซิเดียนมาก่อนครับหนังสือ
เองได้ข้าวยังอะที่พี่ขอ ถ้าได้ข้าวก็คือเราเอามาทำอันนี้ได้ไหมคือเราไม่มีข้าวเว้ย ก็เนี่ยข้าวโตละ วินไปหาวัวมาสองตัวแล้วก็ให้มันนั่นแหละ อืม
ไอ้แต่ผมมีอืม
เข้าใจใช่ไหม ให้มันก่อร่างสร้างประชากรด่วนเลย
อ่าผม เออผมเอาไอ้นี่ไปเก็บไว้ให้พี่ดีกว่า
อะไรอ่ะ
ไอ้ต้นไม้อะต้นกล้า
ต้นกล้า เอาต้นกล้าเก็บใส่กล่องไว้อะ มันจะมีกล่องเก็บต้นกล้าอยู่
อ๋อเจอละ
เนี่ย กล่องเก็บต้นกล้า เก็บไว้ ได้ใช้ เนื้อซอมบี้ อ่ะ วินนี่ ของที่เองต้องการ ขอใช้ของก่อร่างสร้างบ้านก่อนแล้วกัน
คนที่ไม่ได้เรียนจบวิศวะยังขัดใจให้มากเลยอะบ้านพี่อะ
ให้ตายสิ บ้านพี่นะมันสร้างด้วยความรักความห่วงใยเข้าใจเปล่า
อ่าฮะอ่าฮะ
เนี่ยบ้านพี่มันสร้างด้วยความรักความห่วงใยเลยนะเว้ย บูบี้บ้านพี่อะหนุ่ม
ไอ้
อันนี้โดดปึ๊บก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสร้างอันนี้ดูไอ้บ้านใหญ่กว่าพี่นิดนึงอะไม่นี่แต่เยอะเลย
งานใช้งานได้เป็นพอไว้บ้านอะ ใช้คำนี้บ้านอะเน้นใช้งานไป อืมเหมือนพี่จะทำอะไรผิดไปฮะ
เออบัวอีกตัวไปไหนแล้ววะ
หาวัวให้มันลากให้มันมาใกล้กันก่อนแล้วค่อยให้ เดี๋ยวเสียดายข้าว
มานี่
อ่าพี่ทำชั้นสามเสร็จแล้ว เฮ้ยแมวพี่มันคุยขยะอีกแล้ว ให้ข้าวไปแล้วดูแม่งทำสภาพ
ไอ้ไอ้แมวปัญญาอ่อน
เออแมวปัญญาอ่อน เฮ้ย ถึงพี่จะเรียกมันแมวปัญญาอ่อนก็เถอะแต่พี่สนิทมันมากเลยนะแมวพี่ ถึงพี่จะล้อมันว่าแมวปัญญาอ่อนก็เถอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่ดรอปหนังไว้
ตึ๊บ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 โครงการสะพานคนละครึ่ง กว่าจะเสร็จคงพักหนึ่งอะนะ
เออ ไม่พักอะหลายพักเลยอะ
หลายภาคเลย เราชอบคำนี้จริงๆเฮ้ยลืมคราฟกระสุนเกือบไปเปล่าๆไม่มีลูกปืนละ เก้ามมหนึ่งกล่อง สี่ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งกล่อง
ไอ้เหี้ยผมเผาทองไว้เสร็จเรียงว่ะ
เผาทองทิ้งเลยเหรอ
ใช่
กล่องขยะ
ประตูบ้านก็ วางไม่เท่ากันนะพี่มันเบี้ยว
อืมใช่พี่จงใจวางให้มันเบี้ยวเนี่ยพี่จะใช้ตรงนี้เป็นทางขึ้น ทำไมมันโดดดึงๆแล้วติดหัววะ แม่งไอ้พี่วางระดับพื้นผิด ตลกดีว่ะ
เออพี่ต้องวางให้สูงกว่านี้
ใช่ ดิ่ง
โอ้แย่จังเลยทองคาบแอปเปิลทองได้แค่ประมาณสามลูกเอง
เองครับแอปเปิลทองเลยเหรอ จะไป
ใช่
พี วี พี กับใครครับเนี่ย แอปเปิลทองนี่มันอุปกรณ์ พี วี พี
ใช่ผมเป็นสาย
ฉบับง่ายสุด
ไอ้ผมเป็นสายพีพีแต่ไม่ได้เก่งมากอะ
ใช้งานได้เป็นพอ
อืม
วิธีคิดด้วยใช้งานได้เป็นพอไปจบ
ยังมีสติ๊กตั้งห้าสิบอันเนี่ยเอาไปเผาเล่นดีกว่า
อืม อย่าเลย สี่ มันจะแบดโอเมนอีกนานไหมเนี่ย เสียวโดนลุมดักตีว่ะ Minecraft การโดนวิลเลเจอร์แบบดักตีนี่น่ากลัวมากนะ
อืม
เมื่อมันใช้ขวานเป็นส่วนใหญ่
ไอ้ผมก็ใช้นะพี่
หมายถึงที่เป็น Entity Hostile
อ๋อ
Entity ที่ไม่ใช่ Player ก็แอบน่ากลัวหน่อยๆ บ้านจะเสร็จละ เฮ้อ เจ๋งกว่าที่พี่คิดไว้
ไอ้พี่อยากเห็น เกาะหัวโล้นป่ะพี่
ถามจริง
ไอ้ภู ไอ้ภูเขาหัวโล้นอ่ะ
เองจะทำเขาหัวโล้นเหรอ
ใช่
ถ้าเจอลาวาอย่าลืมเก็บมาด้วยนะ
อืมได้ได้ได้
ช่วงแรกๆบ้านพี่มันจะเน่าหน่อย หลังจากนั้นมันจะไม่เน่า
อืม
กระสุนพร้อม ปืนพร้อม ตัวพร้อม อาหารไม่พร้อมว่ะ พี่จะไปสำรวจโลกหน่อยนะวิน
ไอ้
ไปปะ
เอาเอาเลย เอาเลยผมจะลงเหมือง
รับทราบ อยากได้คนเพิ่มปะนะวินนะ
ใช่
อยากได้เจ้ามาร์ค
อ่าแต่ติดที่เจ้ามาร์กไม่ว่าง
ก็แง่สิช่วงนี้มาร์คไม่ว่าง
อืม ไอ้แต่มีแอบเล่นเกมไม่บอกผมด้วยนะ
เอาก็รีแลกกันรู้จักว่ารีแลก พวกเราทุกคนมีรีแลกไว้ปกติ
อืม ไอ้อะลงถ้ำคราวนี้เอาเหล็กมาเยอะดีกว่า
แน่นอน ลากคมๆ พี่ต้องการดินปืนเพิ่ม วินเอาอ่าทองแดงมาด้วยนะ
ได้ได้
เอาแบบเยอะๆเลยหนุ่ม ของขาดแคลนต้องบอกอย่างนี้ แอบมีความน่ากลัวเล็กน้อยถึงปานกลาง
พี่อย่ามาเดินตกหลุมผมแล้วกัน
ลึกเหรอ
ลึก
ตายแน่เลยว่ะ ลอง Enderman นะวินมันอยู่บ้านเองเลย
อ่าได้ได้แต่ผมลงมาในถ้ำแล้วไม่กลัว
เอง ได้หนังยัง
ยัง
ให้ได้ดินปืนว่ะ
ไอ้ต้องปักท็อตเอาไว้กันคนหลงทาง ไอ้แต่ละคำที่พูดโดนตัวเองทั้งนั้น
ก็พวกเรามันคนชอบหลงทาง
ไอ้นักขุดเหมืองหลงทางบ่อย
ใครบ้างล่ะไม่หลงทาง พี่ต้องหาดินปืนเยอะเลยฮะ ถ้าพี่จะทำของนะ สามนัด จะบอกว่าเปลืองกระสุนไหมก็แอบเปลือง ระยะห้าเมตรยิงแบบไม่เล็งได้ โดนเป้าอยู่ ระยะสิบบล็อกก็โดนนะ คลิปไฟได้สิบบล็อก
อืม
อืม พี่ไปตามล่าหา creeper ต่อ โห แม่งมาอยู่บ้านรออะไรนี่ ได้เวลได้ของได้ดินปืน หาดินปืนอีกอันหนึ่ง โอเค พี่ไปสำรวจก่อนนะวิน
อ่ะเอาเลย
มีอะไรก็ฝากเก็บด้วย
ก็ฝากรายการตัวพี่
อ่า ฝากเก็บของด้วย มันที่ปลูกอะไรพวกเนี้ย
อ๋ออ๋อ
มันพวกนี้มันแหล่งอาหารหลักเลยนะเว้ย
ได้เดี๋ยวผมปล่อยทิ้งไว้
เบอร์ มันนี่กินดิบไม่ได้ข้อเสียมัน ในคลิปจริงก็ด้วยนะ
วายไอ้เหี้ย แมงมุมตายโคตรโง่เลย
ตกตายอ่ะ
ไม่มันโดน creeper ระเบิดตายต่างหาก
แบบป้าบ อือหือ วินฝากขุดไอ้ redstone ไว้ด้วยนะ
อ่าได้ได้ผมเจอพอดีเลยพี่
กำลังต้องการ เดี๋ยวพี่ไปสำรวจหาหนึ่งหมู่บ้านสองอะไรก็ไม่รู้
อ่าแบดโอเมนพี่หมดหรือยัง
อืม ยัง
เดี๋ยวพี่ตายหาเนี่ย
กระสุนพี่มีมากพอ
หืม
เออกระสุนพี่มีมากพอ
ทำคลิปอยู่
อย่างน้อยก็มั่นใจว่ามันมีมากพอ <laughs> แต่พี่ไม่มีทองแดงนะวินก็ขุดมาเผื่อหน่อยแล้วกัน
เออได้ได้
ทองแดงแม่งโคตรกังเลยตอนนี้ พี่เตรียมมันนึ่งไปแค่นิดเดียวพอ เพราะพี่จนในตอนนี้ creeper แม่งไม่ค่อยเกิดเลยว่ะหลังโดนพี่ดักยิงเลย ไปขุด
อืม
ไปขุดของไหนดูซิ เราต้องไปทางทิศเหนือ facing north north towards west facing west south east north north ต้องไปทางนี้ เอฟ สาม ขึ้น north ไปทางเหนือ เหนือใช่ไหมขึ้นมา ชนปลาตายไหมเนาะ เออวินพี่สงสัยว่าถ้าเกิดเราซิ่งเรือด้วยความเร็วแล้วเราชนปลาชน
เออ
ปลาที่อยู่ใต้น้ำมันจะตายเปล่าวะ
เออไม่ตายแต่แถมเรือจะแตกนะพี่
อืม เฮ้ยแย่จัง โห ใครแม่งสอนให้ฝังของแบบนี้วะ
เออปกติแหละ มั้ง
คือแม่งอยู่ใต้น้ำ โหบักห่ำ
<laughs>
ใต้น้ำกูจะขุดไง ฮัลโหล เฮ้ย
เอ้ยว่าแต่คำเชิญที่มันเด้งขึ้นมา
คำเชิญเก่าเปล่า คำเชิญเก่ามันเด้งได้ นี่แม่งกิจการขุดทองแดงใต้ทะเลชัดๆ เฮ้ย เฮีย <laughs> วินรู้ไหมพี่เจออะไรที่ตลกมากเลย
อ่าเจออะไร
คือพี่อ่ะขุดของอยู่ใช่ไหม
อ่า
แล้ว อ่าใช่คำไหม พี่อ่ะวาง วางประตูใกล้ๆหีบที่แม่งฝังอยู่ใต้ทะเลเว้ยแล้วพี่ก็แม่งนั่งขุดรอบๆแบบนั่งโง่ไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
แล้วพี่ก็แบบ
เก็ตละ
พอหันมาเจอพี่แบบโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย คือแม่งตลกเว้ยตลกจริงอันนี้
จริงจัง
เออจริง จริงจังไม่โม้เฮียแม่งตลก อันนี้ใช่ไหมวะที่พี่อยู่ตรงนี้เอออันนี้แหละทิ้ง Water breathing ขุดหายใจใต้น้ำ ไป พังทิ้งครับ เฮียแม่งตลกจริงอันนี้
อืม
คอนดูอิต พี่ต้องใช้ของทำคอนดูอิต ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะหาครบตอนไหน เดี๋ยวต้องหาเวลาว่างมาทำท่าเรือแล้วอ่ะวิน
อืม
จอดตามเกาะแม่งห่วยแตก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้พี่
ในอนาคตแหละ <sighs> ยาหายใจใต้น้ำมันนับเป็นของหายากวะวิน
เออเป็นพี่เป็น
ระเบิดนิวระเบิดจิ๋วนี่ก็นับเป็นหายากมั้ง ไม่แน่ใจ เราได้ของกินมาว่ะวินเยอะเลย
อืม
ดำน้ำรอบนี้ไม่เสียเที่ยว
ใช่ ไอ้เหี้ยเสียดายไม่ได้คราฟถังมาด้วย
จริง
ไอ้เหี้ยคราฟในถ้ำเอาก็ได้นี่หว่า
เจอกัน อี พี ถัดไปครับทุกคน